สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องอ้ายจ๊อดคนขอนแก่นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ถึงคิวจนได้นะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ อี พี ที่สองนี้เราจะเอาเรื่องราวอะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับ ไม่ได้มาสอนหรืออะไรนะครับ เป็นการแชร์ข้อมูลนะครับว่ารถกระบะสี่ประตูเนี่ยอ่าขับยังไงถึงจะคุ้มนะครับขับยังไงถึงจะมีกำไรนะครับห้าร้อยพันหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับ ผมจะมีทั้งหมดห้าข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับจะเป็นการรับงานล่วงหน้า รับงานล่วงหน้าคือยังไงนะครับ งานล่วงหน้าก็คือนี่นะครับตัวอย่างนะครับ แล้วก็นี่ตัวอย่างนะครับ อันนี้คืองานล่วงหน้านะครับ งานล่วงหน้านะครับ เราจะใช้วิธีการกดก่อนวันที่เราจะวิ่งจริงนะครับ สมมุตินะครับคุณผู้ชมนะครับแม้แม้กระทั่งตัวผมนะนะครับ จะวิ่งวันเสาร์นะครับ ผมก็จะใช้วิธีนะครับ ในการกดวันพฤหัสหรือศุกร์นะครับ โอเคไหมครับ เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับ ตามทันใช่ไหมครับ คุณผู้ชมตามทันนะครับ มาครับ มาทุกคนมามามาข้อที่สองนะครับ ฟังเลยนะครับ คุณผู้ชมฟังนะครับ ข้อที่สองนะครับ คืองานนะครับที่เรากดไปใช่ไหมครับ สมมุติเรากดงานล่วงหน้าได้นะครับ ตามข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือเรานะครับ หางานพ่วงนะครับ หางานพ่วงไปกับงานที่หนึ่งนะครับ งานพ่วงไปกับงานที่หนึ่งจะไปยังไงล่ะพี่ ผมจะรู้ได้ยังไง สมมุตินะครับ เรากดนะครับ งานแรกนะครับ งานล่วงหน้านะครับ จากบางนานะครับ ไปนนทบุรีนะครับ งานพ่วงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องหางานนะครับ ที่อยู่แถวเรานะครับ หรือจะเป็นสวนหลวง หรือจะบางนาก็ดีนะครับ ไปปทุมธานี หรือไปนนทบุรีหรือไปลาดพร้าว เราต้องเลือกอ่างานที่มันสามารถไปเส้นทางเดียวกันได้ อาจจะมีแวะหน่อยไม่เป็นไรครับ เข้าใจนะครับ ตามทันใช่ไหมครับ ข้อที่สามนะครับ งานแรกนะครับ ตามข้อหนึ่งนะครับ กลับไปข้อหนึ่งนะครับ ต้องกดงานในราคาสามร้อยบาทขึ้นไปนะ หักค่าคอมนะครับ อย่าลืมไปนะครับ ทุกครั้งที่เรากดนะครับ ให้คำนวณหักค่าคอมเสร็จนะ โอเคไหมครับ ไม่ใช่ว่าเรากดรับงานสามร้อยบาทนะครับ แอปเด้งขึ้นมาสามร้อยบาท แต่พอรับเงินจริงสองร้อยห้าสิบบาทอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันยังไม่โอเคนะ โอเคไหมครับ คุณต้องคำนวณอาจจะตีไปสามร้อยห้าสิบบาทงานนั้นนะครับ หักค่าคอมอาจจะเหลือสามร้อยนิดๆ เรามาลุยกันข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เนี้ยให้เรานะครับวิ่งงานนะครับในปริมณฑลหรือวงแหวนนะครับ รอบนอกทุกคนลองไป search ดูนะครับ วงแหวนนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงไหนอยู่ใกล้วงอ่าอยู่ใกล้วงแหวน ตรงนั้นนั่นแหละครับ รอบนอกนะครับ อย่าเข้าไปในกรุงเทพชั้นใน นะครับ อันนี้นะครับทุกคน ลองไปใช้ดูได้นะครับว่าเฮ้ย วิ่งยังไงถึงจะคุ้มวิ่งยังไงถึงจะ มีงานเด้งนี่แหละที่ผมบอกให้อยู่ในวงแหวน นะครับเข้าใจนะครับเข้าใจนะโอเค โอเคครับเราจะไปต่อนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้านะครับคำนวณนะครับเชื้อเพลิงให้ดีๆนะครับเชื้อเพลิงให้ดีๆยังไงนะครับ ผมขอแหละนะครับถ้าอยากได้กำไรเยอะ นะครับแนะนำนะครับ ขอให้งานสุดท้ายนะครับ เราต้องคำนวณดีๆนะคำนวณน้ำมันสมมุติรถเราเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยกิโลนะครับที่อยู่หน้าปัดหรืออ่าเลขไมล์ใครนะครับที่ว่าเอ้ยเดินทางจากตรงนี้ไปถึงบ้านเราพอเพียงไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับให้หางาน แถวบ้านเรานะครับเพื่ออะไรจะได้ไม่ต้องตีเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคของผมนะที่ผมวิ่งแล้วก็เหลือกำไรนะครับห้าร้อยบ้างนะครับ หนึ่งพัน บาทบ้าง ถ้ามีงานพ่วงเยอะ ก็กำไรก็เหลือนะครับ ประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย